My city's gonna tell you the tale. Everyone was left in the veil. My time won't come to an end. Take a look around, it's a war zone. The damage is already done. Take a look around, it's a war zone. The damage is already done. Take a look around and keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone. And I'll be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone. And I'll be fighting. I'm bad to the bone, got blood on my knees. I bad for my life, I'm fighting. Yeah, I'm bad to the bone, got blood on my knees. I bad for my life, I'm fighting. The ash came burning down. No, you won't hear a sound. The screaming bottled within. Take a look around and keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone. And I'll be fighting for my life, so keep your guns high. It's a war zone. It's a war zone. And I'll be fighting. And I'll be fighting for my life, so keep your guns high.
สวัสดีชาว Toram Online ทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งสู่ Anzel Channel นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนเล่นสายเวทนั่นเองซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยผมก็เป็นมือใหม่ครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่เคยเล่นเวทมาก่อนในชีวิตผมเพิ่งหัดเล่นได้แค่ สองสาม วันและผมก็ทำความเข้าใจกับมันอย่างตั้งใจดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นมือใหม่นะครับผมจะสอนคุณในฉบับของมือใหม่และเล่นง่ายนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่ตัวบิวเนี่ยขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าสายนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าอยากเล่นเป็นนะครับผมแนะนำให้ตั้งใจฟังคลิปให้จบไปดูบิวกันได้เลยครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะให้ทางทีมงานจัดบิวให้ สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านนุกนิกเกมเซ็นทรัลได้เลยนะ นอกจากทางร้านจะคอยให้บริการเรื่องการจัดบิวแล้ว ยังมีบริการขายสปีน่า เติมเกม และขายรหัสอีกมากมายพร้อมพนักงานบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อสอบถามได้เลยนะ
สายที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะครับผมก็คือสาย อิน ห้าร้อย ตามด้วยกับ เอส ที อาร์ สอง ร้อยสี่สิบเจ็ด ทำไมเราถึงจำเป็นต้องอัพ INT เพราะว่าสายที่ผมจะสอนทุกคนในวันนี้นะครับ มันก็คือคาถาที่ปลุกธาตุนั่นเอง เมื่อคาถาได้รับการปลุกธาตุจะได้รับ Magic Power หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อการอัพ INT สิบ หน่วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยการอัพ INT ห้าร้อย หน่วยเนี่ย เมื่อเราเอาไปหาร สิบ เราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Magic Power นั่นเอง แล้วก็อัพ เอส ซี อาร์ มาเพื่อเอา Crit Damage เสริมนะครับผม อย่างที่บอกทุกๆคนไปนะครับว่าการอัพ INT เนี่ยมันจะไปเพิ่ม Magic Power ให้กับคาถาที่ปลุกธาตุคาถาที่เราควรเล่นเนี่ยก็จึงเป็นคาถาที่ต้องปลุกธาตุนั่นเองนะครับซึ่ง off เนี่ยก็จะเป็นปลุกธาตุนะผมตามด้วยกับเพิ่มความเสียหายธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค กับ INT สิบเปอร์เซ็นต์ตามด้วยกับ Critical Damage ยี่สิบ ขึ้นไปนะผมแล้วก็คริสตาเนี่ยก็จะใส่เป็นไดอาร์คนะเพื่อเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค แปดเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะเวท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมกับบาทิลเพื่อเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะเวท แปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่มีงบเนี่ยก็ใส่เป็นไดอาร์คชิ้นเดียวก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนปีกที่ผมใส่เลยนะครับผมก็จะเป็นปีกสายระยะใกล้นะครับผมจะใส่เป็น f o r i d o t a Shield นั่นเองนะครับมันเป็นปีกที่มี เอ ที เค สูงมากๆ ยิ่งเรามี เอ ที เค ที่สูงมากๆเท่าไหร่ในปีกเนี่ยมันจะทำให้ Enchant Barrier ของเราเนี่ยถึงมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับผม ชุดเกราะที่ผมแนะนำให้ใส่เลยนะครับผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสายเวทเนี่ยยิ่งเราเน้น crit damage มากเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งคุ้มมากเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยผมจึงใส่เป็นเพิ่มความเสียหายธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ต่อด้วย Critical Damage ยี่สิบ หน่วยขึ้นไป แล้วก็ Crit Damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ปิดด้วยกับ Critical Rate นะครับผม ยี่สิบห้า หน่วยขึ้นไปนะครับที่ผมไม่ใส่ INT เนี่ยเพราะว่าการอัพ INT ที่มันจะเพิ่ม Magic Power เนี่ยมันจะเพิ่มใน status ดิบของมันเท่านั้นนะครับต่อให้เราใส่ของสวมใส่เป็น INT กี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่มันจะไม่เพิ่ม Magic Power ให้เราดังนั้นเนี่ยเน้น Critical Damage ยังไงก็คุ้มกว่านะครับ ส่วนคริสตาที่ใส่ในเกราะเลยนะครับ ก็จะเป็นเกงเนอร์เพื่อเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมกับ INT หกเปอร์เซ็นต์และก็ความเร็วในการไล่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าหินนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มแน่นอนแต่ว่าแพงนิดหน่อยนะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะใส่เป็นอันทาดาเพื่อเพิ่มพลังระยะใกล้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส ซี อาร์ หกเปอร์เซ็นต์และก็ความเสถียรอีก หกเปอร์เซ็นต์นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับสายเวทระยะใกล้ ส่วนหมวกที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนใส่และก็มีราคาถูกมากๆนะครับผมก็คือหมวกกิฟเซเมดนั่นเอง เป็นหนึ่งในหมวกที่เป็นขวัญใจของสายเวทมากๆ เพราะว่าให้ เอ็ม เอ ที เค มา เก้าเปอร์เซ็นต์กับ INT เก้าเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ส่วนคริสตาที่ใส่เนี่ยก็จะเป็นใจแอนเปลูลูหรือเปลูลูยักษ์นะครับผมเพื่อเพิ่มพลังระยะใกล้ สิบเปอร์เซ็นต์กับอัตรา critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็มีเอลีนะครับเพื่อเพิ่มเจาะเกราะเวท สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มความเร็วในการโจมตี และก็ความเร็วในการไล่อย่างละ สี่ร้อย แล้วก็เพิ่ม Critical Rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับบอกเลยว่าเป็นหินที่ค่อนข้างสมดุลนะครับให้มาทั้ง motion ให้มาทั้งเจาะเกราะ และก็ให้มาทั้ง Critical Rate เลยบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผม และในเมื่อหมวกของเราเนี่ยไม่ได้เน้นเป็นเจาะเกราะเวทนะครับแหวนของเราเนี่ยก็ควรที่จะใส่ตะเกียงดวงดาวนะเพราะว่าให้เจาะเกราะเวทมา สิบเปอร์เซ็นต์ให้ max mana มา สามร้อย และการฟื้นฟู mana ตามธรรมชาติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับบอกเลยว่าแหวนนี้เนี่ยมีราคาที่ถูกและก็ดีมากๆนะครับส่วนคริสตัลที่ควรใส่เลยก็จะเป็น Star Wizard นะครับเพื่อเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค เก้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มความเร็วในการไล่อีก เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ เอ ทัวร์เพื่อเพิ่ม motion speed นะครับผมกับความเร็วในการโจมตีนั่นเองเพราะว่าสายที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่ได้ใส่ลมกดดังนั้นเนี่ยควรที่จะมี motion speed มานะครับผม ออฟกาชาโดยรวมของผมนะครับก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะเวทนั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วยท่อนบนนะครับผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะเวท ส่วนท่อนกลางนะครับผมก็จะเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะเวทแต่ห้อยมากับพลังโจมตีระยะใกล้ สองเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ท่อนล่างเนี่ยเป็นเจาะเกราะเวท แปดเปอร์เซ็นต์ต่อด้วยกับ INT หกหน่วยนั่นเองนะบอกเลยว่าแรงมากนะครับ ก่อนที่ผมจะอธิบายสกิลให้ทุกคนฟังนะครับก็ดูที่ Star Gem ก่อนเลย ก็จะมีเวทมนต์นะครับผม Arrow แล้วก็ Magic Mastery Recovery Magic Up สมาธิ และก็ Quick Aura นะครับผม ผมขออธิบายหนึ่งสกิลก่อนเลยที่น่าจะเป็นปัญหากับคนหลายๆ คนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็คือสกิลคาดานั่นเอง ซึ่งผมเนี่ยอยากจะอธิบายง่ายๆเลย ก็คือสกิลนี้นะครับ มันจะเพิ่มการการันตี cri ให้แก่สกิลถัดไปหลังจากมัน สอง เลยก็คือมันจะลด mana ให้แก่สกิลถัดไปที่ใช้หลังจากมัน ซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับเขาจะใช้คาดาในการการันตี cri แต่ยังมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมบางคนเนี่ยเขาใช้สกิลคาดาแบบกดทิ้งกดขว้าง ซึ่งผมขอบอกแบบนี้ก่อนว่าคาดาเนี่ยมันกดได้ไม่เกิน สาม รอบนะ แต่บางคนมาถึงเขาล่อกด สอง รอบเลยทำไมเขาถึงทำแบบนี้ คาดาเนี่ยนอกจากที่ว่ามันจะเพิ่มการการันตี cri หรือว่ามันจะลด mana ให้แก่สกิลถัดไปแล้วเนี่ย มันยังมี passive ที่ว่าในทุกๆ สาม วินาที หลังจากใช้คาดา มันจะเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Magic Power ดังนั้นเนี่ย คนที่เขามี cri พอแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะกดคาดาเพื่อที่จะเอา Magic Power จากตรงนี้ก็ได้ ส่วนหลักๆที่อัพนะครับก็จะมี Magic Impact Level เจ็ด นะครับ Final Level หนึ่งนะครับผมแล้วก็ Cannon แน่นอนครับ Level สิบ ต่อมาก็จะเป็น Magic Crash นะครับอัพ Level หนึ่งก็พอแล้วนะครับผม แล้วก็ Enchant Barrier เนี่ยเราอัพเป็น Level สิบ แล้วก็นี่เลย Maximizer จริงๆ อัพหนึ่งก็ได้ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าผมอัพห้ามาเพราะว่ามันต้องอัพ Barrier แค่นั้นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Chain Cast นะครับผมก็อัพเป็น Level สิบ นะเป็น Passive นั่นเองนะครับผมแล้วก็สกิลนี้สกิล Magic Knife เป็นหนึ่งในสกิลที่ควรอัพนะครับในกรณีที่ผมเล่นโซโล่เนี่ยผมก็จะปา Magic Knife เพื่อเก็บ Police ระยะไกลนั่นเอง แต่ระยะใกล้เนี่ยเราสามารถฟันปกติได้เลยนะมันเร็วกว่า Long Range สกิลนี้เนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage ให้แก่สกิลที่ทำระยะได้ แปด เมตรขึ้นไปนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหม แม้แต่สายดาบคู่ที่เล่น Air Slicer ระยะใกล้ สกิลนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม damage ให้ Air Slicer ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า Air Slicer สกิลมันสามารถทำระยะได้มากกว่า แปด เมตรทำให้มันมีผลกับสกิล Air Slicer นั่นเอง นี่คือความรู้ใหม่ของคนหลายๆคนนะฮะ สกิลป้องกันนะครับก็อัพเป็น Mirage Evasion ได้เลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นสกิลเอาตัวรอดนะครับ จะอัพเป็นเพิ่ม mana หรือจะเพิ่ม เอช พี ก็ได้แต่ว่าผมไม่อัพนะเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องอัพสกิล support เนี่ยก็จะอัพเป็น Brave Aura นั่นเองเนี่ยครับเพราะว่าผมจะเอา damage จาก Brave Aura บ่อย ส่วนสกิลของ Battle Skill นะครับก็อัพเป็น Magic Up Level สิบ นะครับ สมาธิ Level สิบ แล้วก็นี่เลย Increase Energy แล้วก็ Spell Burst Level สิบ นะครับผมต่อด้วยกับ Critical Up Level สิบ นั่นเองนะครับ ส่วนสกิลคาตานะนะครับอัพซูคุจิเวลหนึ่งก็พอแล้วนะครับผม ส่วนสกิลของดาบเวทนะครับผมก็จะอัพเป็น Magic Warrior Mastery นะครับเป็นเลเวลสิบ แล้วก็ Resonance เนี่ยอัพเป็นเลเวลสิบนะครับแต่ขออภัยมากๆที่ใน gameplay เนี่ยผมลืมกดใช้ Resonance นะเพราะผมเนี่ยก็เพิ่งเล่นเนี่ยยังเรียบเรียงสกิลไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ แต่จะอธิบายว่าสกิล Resonance เนี่ยมันจะเป็นสกิล buff แบบสุ่ม ซึ่งมันจะให้เรามาสุ่ม สาม buff buff ที่ หนึ่ง ก็คือการเพิ่ม MATK ห้าสิบ กับ ATK ห้าสิบ หน่วย buff ที่ สอง ที่มันจะให้เลยก็คือ มันจะเพิ่ม เอ เอส พี ดี กับ ซี เอส พี ดี อย่างละ พัน buff ที่ สาม ที่มันจะสุ่มให้เลยก็คือมันจะเพิ่ม Critical Rate เจ็ดสิบห้า หน่วยกับความแม่น ร้อย ซึ่งมันจะเป็นการสุ่มนะครับ ต่อมานะผมก็จะเป็นสกิล Enchant Spell นั่นเองเนี่ยผมอัพเป็นเลเวลสิบนะครับแล้วก็ Element Slash เนี่ยอัพเป็นเลเวลสิบนะครับเพราะว่านอกจากที่ว่ามันจะลดพลังป้องกันเวทของบอสแล้วเนี่ยมันยังแปลง crit rate กายภาพเป็นเวทให้กับเรา ห้าสิบ หน่วยด้วย และเมื่อเราอัพสกิล Spell Burst เราก็จะได้ crit มาฟรีๆ เจ็ดสิบห้า หน่วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะผมให้ใช้สกิลนี้นะครับมันจะมีผล buff แค่ ห้า วิเท่านั้นใช้สกิลนี้ก่อนที่จะกด Cannon เนี่ยจะดีมากๆเลย ต่อมานะผมก็จะเป็นสกิล Teleport นะผมอวยสกิลนี้ผมเลยอัพเลเวลสิบครับต่อไปเนี่ยก็จะอัพเป็น Magic Skin นะครับผมเป็น Passive อัพเป็นเลเวลสิบได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลของ Wizard Skill นั่นเองนะครับผมอัพเป็น Familiar Level สิบ นะครับแล้วก็เป็น Over Limit ตามด้วยกับสกิลนี้เลย Level สิบ นะครับผมมันจะเป็นสกิล buff ซะส่วนใหญ่เลยนะฮะส่วนคอมโบต่างๆ เหล่านี้นะผมตั้งมาง่ายมากๆ และผมจะเล่นให้ดูใน gameplay เลยนะครับผมเชิญรับชมกันได้เลยครับว่าผมตั้งสกิลอะไรบ้างในการเล่นแต่ละสถานการณ์นะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Anzel ด้วยนะคะ ไม่งั้นเราจะไปเกย์ถึงบ้านคุณ